สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเลี้ยงดูกวักมรกตกันนะคะ ให้งามใบใหญ่ แล้วก็ไม่เหลืองด้วยค่ะ แล้วก็วิธีการขอโชคดีแบบดาวกันนะคะ ที่เห็นเนี่ยเป็นกวักมรกตที่ดาวเลี้ยงไว้ค่ะ ก็จะเห็นว่า ออกดอกด้วยนะคะ แล้วก็ ก้านเนี่ย มีก้านใหม่ๆโผล่ขึ้นมาตลอดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกกับก้านนี้นะคะ ก้านไหนที่ออก 19 ใบ 21 ใบนะคะเราก็จะผูกด้ายแดงไว้ตลอด แต่ก้านนี้พิเศษกว่านั้นค่ะ คือว่าเขาออกดอกด้วย แล้วเขามี 25 ใบค่ะ เดี๋ยวเราจะมานับให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ และนี่ก็เป็น พันแคระนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นว่าก็ออกหน่อแล้วเหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการป้องกันโรคหัวเน่าแล้วก็ใบเหลืองที่เกิดกับกวักมรกตกันนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการและการรดน้ำของดาวกันค่ะ ตัวช่วยของดาวนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ ปูนแดงค่ะหรือปูนกินหมากนะคะ เราใช้อยู่ที่เดือนละ2 ครั้งค่ะคือประมาณ 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ ก็ใช้หัวประมาณเท่าแม่ก้อย <laughs> นิ้วก้อยนะคะ ก็ใส่ลงไปในน้ำก็ดูเอานะคะ ตามปริมาณกวักมรกตที่เราปลูก ถ้าเราปลูกเยอะเราก็ใช้เยอะค่ะ แต่นี่เราปลูกมามีแค่ 3-4 กระถางนะคะ เราก็ใช้แค่นี้พอค่ะ เราก็จะละลายไว้นะคะ เสร็จแล้ว ตั้งไว้จนตกตะกอนเป็นน้ำปูนใสค่ะ หลังจากที่เป็นน้ำปูนใสแบบนี้นะคะ เราก็จะเทลงในกระมังหรือว่าถังน้ำของเราค่ะ อันนี้เราใส่น้ำอยู่ที่ประมาณ 4-5 ลิตรนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนที่เหลือตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปผสมน้ำรดต้นไม้ได้ต่อนะคะ เราก็จะเติมนี่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ 1 ฝาค่ะ เพื่อช่วยให้แตกหน่อเร็วนะคะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงต้นไม้ของเราด้วยค่ะ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากช่วยป้องกันพวกโรครากเน่าโคนเน่าแล้วยังช่วยบำรุงต้นไม้ด้วยค่ะสำหรับการรดน้ำไม้มงคลนะคะ ก็จะมีคาถากันนิดนึงนะคะ ก็คือตั้งนะโม3จบก่อนนะคะ แล้วก็สวดด้วยคาถาพระพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาราพังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ แล้วก็ขอโชคลาภนะคะ อย่าให้ลำบากเงินทองแค่นี้เองค่ะ สำหรับปลอกตรงนี้นะคะ ที่หุ้มดอกถ้าเขาเหี่ยวแล้วเราสามารถที่จะดึงออกได้นะ เพราะดาวเองดาวก็ดึงออกตลอดเลย เวลาเขาแทงหน่อขึ้นมาเนี่ย มันจะมีอย่างตรงนี้นะคะเนี่ยเป็นกาบแบบนี้นะคะ ดาวก็จะดึงออกมาเลยให้ต้นเขาเป็นต้นโล่งๆนะคะ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่ไปเนี่ยมันอาจจะเกิดการสะสมทำให้เกิดเชื้อราได้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อใหม่ที่เกิดขึ้นมาอีกนะคะ หน่อเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้เราก็จะไปรดต้นนู้นต่อนะคะ กวักมรกตเนี่ยก็ถือเป็นไม้มงคลนะคะ ที่คนนิยมเอามาปลูกไว้ในบ้านอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าช่วยเรียกทรัพย์นะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้มีความโชคดีเรียกเงินทองด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังช่วยฟอกอากาศด้วยนะคะ เดี๋ยวดาวมานับใบให้ดูค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ใบค่ะ คราวที่แล้วนับผิดได้21 เอ้ย24 นะคะ ไม่รู้เป็นอะไร แต่จริงๆเขามี 25 ใบค่ะ ผูกด้ายแดงเรียบร้อยนะคะ และนี่ก็เป็นการดูแลรักษานะคะ ไม้มงคลที่เราปลูกกวักมรกตค่ะ วิธีนี้เนี่ยก็ช่วยนะคะ ป้องกันใบเหลืองโคนเน่ารากเน่าให้กับกวักมรกตเรา ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองใช้กันดูนะคะ จะได้มีโชคดีแล้วก็มีกวักมรกตสวยๆเอาไว้ประดับบ้านกันด้วยค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ